ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเดี่ยวอีกแล้วนะครับในช่องการินบ้านสวยนะครับมื้อนี้ผมจะพามาชมบ้านสวย เขาอยู่ที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นผมอยู่พามาชมบ้านแม่สวัสดิ์ <laughs> แม่สวัสดิ์แล้วอยู่หันบ้านงามงามเอา ก่อนอื่นบอกราคาก่อนมีคนอยากหูราคาบ้านหลังนี้นะครับราคาก่อสร้างที่สองล้านสองแสนบาทเนาะแต่ถ้ารวมงานเพิ่มบุละสองล้านห้าเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ้งเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ้งเนาะเป็นไงกระเบื้องเอาให้เบิ้งก่อน กระเบื้องมีมีหลายตัวผู้ใดที่ต้องการเบิ้งกระเบื้อง น้องบิ๊กเฮ้น้องบิ๊ก เจ้าของบ้านติดไว้เรียบร้อยแล้วเขาไปเบิ้งได้ไผมักไล่ไหนมีแต่ตัวงามเนาะใครสนใจสามารถติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ นะครับหรือว่าทักเข้าไปในเพจการินบ้านสวยนะครับเด้อ ออกพรรษาแล้วช่วงนี้จะออกพรรษาแล้วเฝ้าทักเข้ามาบางคนก็มาจองไว้แล้วมาจองคิวกันไว้แล้วเอา ไปเข้าไปชมบ้านกันดีกว่า บ้านหลังนี้นะครับขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องพระเออเป็นห้องพระ หนึ่งห้องพระแล้วก็หนึ่งห้องครัวเดี๋ยวผมพาเขาไปเมืองข้างใน หน้าบ้านขนาด สิบสามจุดห้า เมตรลึกลงไป สิบสี่จุดห้า นี่ด้านกว้างเด้อด้านกว้างเด้อแล้วก็ด้านลึก สิบสี่จุดห้า หลังคา หลังคาเป็นกระเบื้อง เอส ซี จี คือเก่ากระเบื้อง เอส ซี จี คือเก่าบ้านยกสูงหนึ่งเมตรนี่บ้านยกสูงหนึ่งเมตรบันไดห้าขั้น บันไดห้าขั้น ครับอันนี้เป็น ด้านหน้า ด้านหน้ามีเสาโชว์คือเก่าบ้านตัวนี้เป็นแบบยอดนิยมของเขานะครับแม่แม่สวัสดิ์เพื่อนมักแล้วก็มาเพิ่มมาเติมเอาเนาะก็เลยออกมาเสียมีการขยับบันไดนิดหน่อยเนาะ กระเบื้อง ยังเป็นตัวตัวยอดนิยมของเขาคือเก่าแล้วก็ตัดด้วยกระเบื้องตัวนี้ก็เป็นกระเบื้องอีกเด้สีน้ำตาล นี่สีน้ำตาลสวย ตัวพื้นบ้านตัวตัดกันเปื้อนนี่เป็นสีเทาอ่าสีเทาข้างบนขึ้นมาหน่อยนึงนี่เป็นสีสีเทาอ่อนนะสีเทาอ่อนอันนี้เป็นกระเบื้องจิ๊กซอว์เนี่ยน้องบิ๊กเนาะเป็นกระเบื้องจิ๊กซอว์ ราคา แพงเนี่ยบ้านหลังนี้มีส่วนต่างค่อนข้างที่สิหลาย ตัวนี้เป็นกระเบื้องจิ๊กซอว์อาจอาจจะมีส่วนต่างมีส่วนต่างนั่นแหละอ๋อบ่อาจดอกบ่อาจดอกอ่าอันนี้เป็น หน้าต่างเด้เราสามารถเปิดได้เด้เนี่ยอลูมิเนียมสีดำกระจกเขียวใสอ่า มันสีงามขึ้นก็เก่านิดหน่อย ประตูฟ้าเห็นไหม ประตูประตูเป็นประตูไม้อันนี้ก็เป็นส่วนต่างเพิ่มขึ้นมาแม่บอกว่าจัดเต็มที่เรื่องส่วนต่าง อืมเป็นไงคนสปอร์ตผมบอกแล้วพวกเจ้าฟังแม่ไว้อันนี้เป็นบันไดด้านหน้าปกติเราอยู่ตรงนั้นนะเราอยู่ตรงนั้น แม่สวัสดิ์กับน้องวิกเปลี่ยนมาตรงนี้อ่าเปลี่ยนทางขึ้น ประตูไปอยู่ตรงพุ่น มีมีทั้งอัน มีทั้ง ที่ว่างกระทังที่ว่างจิงโจแล้วก็มีล้าวความเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดตามแม่ได้เฝ้าบอกเลยผมจะจัดราคาให้ก่อนเฝ้าบอกผู้ใดที่มักแม่แล้วอายุหลายแล้วก็เลยต้องมีล้าวแม่นหยังดอกมีล้าวสแตนเลสเนาะด้านข้างยังเป็นระเบียงเหมือนเดิมอันนี้เป็นด้านข้าง กระเบื้องมีอีกตัวหนึ่งนะอีกลายหนึ่งนะดิกระเบื้องตกแต่งเป็นอีกลายหนึ่งเป็นอีกลายหนึ่งบันได แม่เอาลงหน้าบ้านแม่เอาลงหน้าบ้านอันนี้เป็นระเบียงอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชม ด้านหลังแม่ต่อเติมเองนะนั่นไงแม่แม่มาแล้วอ่าสวัสดีแม่แล้วสวัสดีครับเนี่ย เอาอันนี้เป็นด้านหลังเดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งอันนี้มีบันไดอีกนะมีข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนาะแม่เนาะ เดินลงครัว ลงครัวแล้วก็ออกกลับกลับไปหมดเลยออกไปหมดเลยลงได้หลายมองหุ่นแม่ย่างลงหน้าบ้านก็ได้อันนี้เป็นหลังบ้านแม่เด้เป็นหลังบ้านแม่มีตกแต่งคือกันแต่อันนี้แม่ แม่เราต่อเติมเรามุ้งแล้วเราจะเป็นครัวเราเนาะ กระเบื้องกะ อันนี้เป็นกระเบื้องนะสีน้ำตาลสีน้ำตาลอ่อนมีสีเทาแซม น้องบิ๊กเลือกเองน้องบิ๊กเลือกเองไป อันนี้ด้านหลังก็เป็นซอรองให้เออยังมีซอรองให้ที่แม่เราเป็นไรหุ่นเราจะสั่งอีกอยู่นี่แล้วว่า แล้วแม่เนาะ พี่ ด้านหลัง เข้าไปบ่ได้มันหก ไปเดี๋ยวเข้าไปเมืองฟังทั้งพุ่นอันนี้ด้านขวาของบ้านนะครับ กระเบื้องมีตกแต่งเหมือนเดิมอันนี้แม่เล่นสีนะตรงนี้เล่นสีเป็นสีน้ำตาลเข้มนะระบบจัดปลวกเรามีให้ทุกหลัง แถมฟรีถ้าพูดง่าย <laughs> ฝนตกได้เลยเดี๋ยวอันนี้บันไดห้าขั้นนี่บันไดของของแม่สวัสดิ์เนาะกระเบื้องเป็นกระเบื้องสีสีเทาๆนะเป็นกระเบื้องสีเทาแล้วก็จมูกบันไดเป็นอลูมิเนียมเนาะอันนี้เราสามารถเลือกได้เดินขึ้นมา มันเป็น ระเบียง ต่อเนื่องกับเฉลียงนี่ อ่ะเฉลียงหน้าบ้านเขานี่ขนาดเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรห้าสิบเมตรตั้งแต่ตรงนั้นมาถึงตรงนี้เจ็ดเมตรห้าสิบ ยื่นออกมาสองเมตรมีมานั่งให้นี่เอาไว้นั่งใส่รองเท้าได้นั่งใส่รองเท้านั่งเล่นได้ ด้านหน้าตกแต่งแบบอู้กระเบื้องหลายตัวอีหลีน้องบิ๊กกับแม่เลือกอันนี้ก็กระเบื้องตัวหนึ่งอันนี้ก็กระเบื้องตัวหนึ่งแต่กระเบื้องตัวนี้ก็สวยเท่ดีเท่ดีแพ้วไปติดบ้านแล้วก็ตัดตัดบัว แล้วก็มีพื้นอีกมีพื้นสีน้ำตาลอีกเล่นสีเข้าไปอีกมันก็เลยดูดูมีมิติอ่ะผลแล้ว <laughs> ดูมีมิติอ่ะมันก็งามเออมันงามมันงาม มันดูดีมันดูดีแล้วก็บานอันนี้เป็นบานกระจกอ่าเป็นบานกระทุ้งเปิดได้เปิดได้เป็นห้องรับแขกมา ฝ้าเขาก็มีโคมไฟให้อ่าเขามีโคมไฟให้ติดให้อยู่แล้วเนาะ เขาก็เดินมา จะเป็นประตูเพราะว่าแม่บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยบอกเพื่อน เป็นฮวงจุ้ยอ่าดักเงิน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 แม่บอกดักเงินเขาต้องเปลี่ยนบ่ให้บันไดตรงกับประตูแม่ว่า อันนี้เขาก็ ความความเชื่อไผ่มันความเชื่อไผ่มันบางคนก็ตรงบ้านผมก็ตรงอยู่เด้ตรงเป๊ะเลยอ่าอันนี้ก็เป็น ประตู อ่าประตูไม้ประตูไม้นี่เป็นงานเพิ่มประตูไม้เป็นงานเพิ่มอันนี้เขาเพิ่มเป็น เพิ่มที่หลังแต่ผมไม่ได้บวกไม่ได้ชาร์จเด้อันผมบอกบอกว่าติดต่อสร้างเดียวเพิ่มเพิ่มเพิ่มบ่แม่นผมเอาเหรียญนี่เสื้อผมไม่ได้บวกนะครับไอ้ ค่าประตูค่าวัสดุสิ่งของต่างผมไม่ได้บวกเด้อครับเด้อเห็นผมหน้าตาดีผมก็ใจดีเด้บนแล้วใช่ไหมมา อ่านี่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 ห้องรับแขกโคตรงามเลยโคตรงามเลย เดินเข้ามาเจอกับห้องรับแขกแม่สวัสดิ์ขนาด ห้องนี้นะครับขนาดเจ็ดเมตรห้าสิบคูณห้าเมตร มันยาวเด้ มันกว้างมันยาว กระเบื้องพื้น ขนาดหกสิบคูณหกสิบลายหินอ่อนหินอ่อนเบิดเหรอผมนี่ลายหินอ่อน งามติด บัวกันเปื้อนสีน้ำตาลอ่าติดบัวกันเปื้อนสีน้ำตาลแล้วก็ผนังเรา skim ให้เหมือนเดิมนี่ผนังเขา skim ให้ภายในเขา skim เฉพาะภายในให้นะครับนะ ภายนอก ก็ว่ามา <laughs> เอา ฝ้า ฝ้าแม่สวัสดิ์บ้านแม่สวัสดิ์นี่งามอีหลี เป็นตัว L นะครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นตัว L ติดล้อมรอบด้วยโคมไฟดาวไลท์ สี่เหลี่ยมป่านอยู่โรงแรมพุ่นเหลียวบ้านแม่งามอีหลีมีไฟซ่อนทั้งนอกทั้งในอ่ามีไฟซ่อนทั้งนอกทั้งในโคมไฟ เพิ่มเงินเองโดยน้องบิ๊กกับแม่สวัสดิ์อ่า มาฝั่งนี้อ่ามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังมีอีกนะ กว้าง สามเมตรนะสามเมตร ตรงนี้ยาวห้าเมตรห้าสิบ ต่อเนื่องนี่ต่อเนื่องอ๋อต่อเนื่องคอยใส่ให้เจ้าจัดๆเลยต่อเนื่องครับอันของรับแขกมันต่อเนื่องกันต่อเนื่องมันสิ ห้องมันก็เลยยาวบ้านก็เลยยาวมองเข้ามามุมนี่นะฝ้าก็สวยประตู ประตูเป็นรางบนนะเฮ็ดให้บ้านนาฮักขึ้นนาฮักบ่มีผมเข้าไป เรียบร้อยเลยความนาฮักเหมือนเลยนี่บ้านมันก็สีนาฮักขึ้นนะนายูขึ้นนายูขึ้น อ่ะก็จะมีห้องนอน ห้องนอน หนึ่งห้องตรงนี้อันนี้เป็นห้องพระอันนี้ห้องครัวพูดแล้วห้องครัวห้องครัวด้วยนี่แล้วก็ฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นห้องนอนอีกสองห้องเป็นห้องนอนอีกสองห้องอันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สอง อันนี้เป็นห้องน้ำคือเก่า ออกมาคนอยู่ห้องนอนหนึ่งคนอยู่ห้องนอนสองออกมาเข้าห้องน้ำนี้ได้เลยห้องน้ำรวมแขกมากอ่ะบ่ได้ลวงบ้านเฮาบ่ได้เข้าไปข้างใน เข้าห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้ อยู่หน้าบ้านพอดีเขาก็มองเห็นดูแลได้มา ประตู ประตูเลือกได้ ลูกบิดเลือกได้ ไปเข้ามา ห้องนอนที่หนึ่ง อ่า นี่เป็นห้องนอนที่หนึ่งขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบหน้าบ้านนะเป็นหน้าบ้าน มีหน้าต่างบานกระทุ้งให้ ข้างหน้าสองชุดอันนี้อาจจะเป็นหัวเตียงนะครับเนาะเพื่อเอาไว้ติดรูปติดอย่างเนาะแล้วก็มีหน้าต่างบานข้างให้เนาะโคมไฟมีแต่ดาวไลท์นะมีแต่ดาวไลท์เป็นดาวไลท์สี่เหลี่ยมสี่มุมอ่า ไปไปดูห้องต่อไปข้างนอก ห้องต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่สองนี่ยูซื้อนี่เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสวิตช์ปลั๊กนี่สวิตช์ปลั๊กเป็นเป็นพิเศษอีกนะน้องบิ๊กเลือกเพิ่มมันจะเป็นสีดำมันจะดูเท่คนบ่เท่จะบ่ค่อยเข้าใจไปไหน <laughs> มันจะเท่พอติดเข้าไปในบ้านเขาเรามันจะเท่ เท่อีหลี
ปกติเราติดสีอะไรครับ
ฟิลิปปกติเราติดสีขาวถ้าถ้าสีดำมันจะเท่ขึ้น อ่ามีไฟพร้อมมีไฟแสดงสถานะว่าไฟเปิดอยู่เนี่ย อ่ะเอาห้องนอนเท่าดีกว่า อ่าเข้ามาข้างในห้องนี้นะครับขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเป็นห้องนอนห้องที่สองนะพื้นบนมันกระเบื้องนี่นี่เขาเอาพื้น เอส พี ซี ตารางเมตรละประมาณพันกว่าบาทพันกว่าบาทใครอยากได้ก็ เอาตามน้องบิ๊กเด้อเอาตามน้องบิ๊ก <laughs> ตารางเมตรละพันกว่าบาทแพงก็กระเบื้องอีก ผนังเราก็ skim ให้เหมือนเดิม ฝ้ามีฝ้าหลุมนะนี่มีฝ้าหลุมงามวิลีห้องผู้เบาเด้ห้องผู้เบาเด้โสดเด้อน้องบิ๊กโสดเด้อน้องน้องบอกว่าบ่บ่ต้องบอกว่าน้องอันยังบ่มีผู้สาวเด้อให้บอกว่าน้องโสดเฉยๆไป <laughs> นี่ห้องนอนที่สองต่อไปจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำอยู่นี่เด้ ห้องประตูข้างน้ำ ประตูมีใหม่มีลายใหม่มีอย่างมีช่องระบายอากาศพร้อมนะตรงนี้สามารถเลือกได้ไป นี่ ห้องน้ำห้องที่หนึ่ง ห้องน้ำรวมห้องที่หนึ่งขนาดเมตรห้าสิบคูณสามเมตรเมตรห้าสิบคูณสามเมตร เมื่ออันนี้ งามอีหลี กระเบื้องน่อง เบื้องงามอีหลีครับนี่ตัดหลังนี่งามเป็นลายไม้สีมันมันมันไม่แรงมากนะ มันไม่แรงมากสวยจริงๆครับแล้วก็กระเบื้องพื้น กระเบื้องผนังเป็นสีขาว
มีฝ้าหลุม
มีฝ้าหลุมด้วยซ่อนไฟเป็นไงเท่บ่ห้องน้ำนี่นี่ ห้องน้ำนี่นี่ใครอยากเท่บอกได้สั่งได้อ่าอุปกรณ์เขามีให้หมดทุกอย่าง สบู่ว่างหน้าว่างหลัง option พิเศษ option เสริมว่างหน้าได้ว่างหลังได้มีพัดลมดูดอากาศนี่ option เต็มอันนี้ไม่ได้แถมเขาคุยเจรจากันแล้วก็เพิ่มเงินกันเอาง่ายๆบอกแบบว่านาเกียรติเพิ่มเงินกันนะอ่าแล้วก็มีอันนี้เราให้อยู่แล้วถูกไหมหัว rain shower อะสามารถ เพิ่มได้อ่าเขาบอกแบบว่านาเกียรติไปเอาอันนี้มี ที่ว่างของเบิ้ลหลัง
ห้องน้ำเหมือนโรงแรมเลยครับ
เบิ้ล เหมือนโรงแรมสวย อีเลียสวยมากๆเลยผมผมอยากให้ให้เขามา ล่องล่องเขามาเมืองแต่ว่าอย่ามาใส่ของน้ำเพิ่นเด้เขาเขามาเมืองเสือ แล้วกระจกฉากกั้นเป็น ข้างล่างเป็นเป็นก่อนะข้างบนเป็นกระจก มันเท่มันเท่ตรงที่สมมติเจ้ายางยางชนมันกับว่าพังเด้ เห็นว่าล่ะอันนี้มันเป็นกระจกเลยมันเป็นกระจกเลยมันมันเท่มันปลอดโปร่งสวย สวยของน้ำน้องบิ๊กสวยอีหลีผู้สาวได้สดๆอยู่กับลองมาเข่าเมืองได้ลองมาขอพี่บิ๊กพี่บิ๊กหนูขอของน้ำเนี่ยเอาหนูขอเมืองของน้ำเนี่ยโอเค ให้พี่บิ๊กพามาเมืองเนาะไป ปึ๊บ ย่างมาจากน้ำแบบเท่ๆปึ๊บ ดูให้ชมประตูอีกอีกครั้งหนึ่งก่อน ไปใครสนใจติดต่อผมผมไม่ได้บวกเงินนะ บอกผมไม่ได้ใจไล่ขนาดนั้นอันนี้เป็นห้องพระนะโมแมนห้องคาราโอเกะด้วยนี่ห้องพระด้วยนี่ นี่ตั้งบนมันง่ายมีเดียน่าฮักเด้น่าฮักผมมัก ผมมักมาเข้ามาอันนี้เป็นห้องพระของแม่สวัสดิ์นะแม่สวัสดิ์เป็นคนชอบเข้าวัดเข้าวา แกก็ทำห้องพระไว้ในบ้าน อันนี้ห้องพระขนาดสองเมตรคูณสามเมตรห้าสิบใครจะเดินจงกรมบอกผมก่อนเดี๋ยวผมฉีดตีวงให้นะแม่เพิ่นนั่งไปซื้อนั่งใบไปซื้อ มีมีช่องระบายอากาศเพื่อจูดธูปแต่ว่าเขาบอกควรที่จูดเด้ บ่เป็นหยังแม่มีอันพัดลมดูดอากาศอยู่ดูดควันดูดหยังได้เนาะ เอาไว้นั่งสมาธิได้นั่งสมาธิไหว้พระได้อ่ะของประมาณนี้ ทุสังเกตนะบ้านของของการินนะลูกค้าชอบมีห้องพระนะเป็นคนธรรมะธรรมโมเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยบ้าน ลูกค้าการินดีทุกคน <laughs> ลูกค้าการินดีทุกคน ใหญ่อยู่เด้มันว่างได้หลายอย่างเลยพี่นี่มันใหญ่อยู่เด้นี่นอนก็ยังได้เลยเนาะออกจากห้องพระ มีห้องห้องนอนอีกหนึ่งห้องนี่ห้องนอนอีกหนึ่งห้องไปผมพาเขาไปห้องนอนห้องที่สาม ประตูเหมือนกันประตูเหมือนกันมา ประตูเหมือนกัน นี่ ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนแม่สวัสดิ์นะห้องนอนแม่สวัสดิ์ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตร ห้องนอนแม่จะใหญ่ นี่จะอยู่ตรงนี้ห้องนอนแม่จะใหญ่นิดนึงเป็นหลังบ้านเป็นโซนหลังบ้านข้างบนแม่ ติด โคมไฟดาวไลท์แค่สี่ตัวผมบอกเลยนะโคมไฟตัวนี้โคมไฟดาวไลท์ตัวนี้ไม่แสบตานะครับไม่แสบตานะว่าแสบตาคือจังโคมเปื่อยเนาะ ห้องแม่นะครับจะมีห้องน้ำในตัวเด้นี่เป็นห้องน้ำในตัวเด้ไปเข้าไปชมปึ๊บ นี่ห้องน้ำแม่ห้องน้ำแม่ มา ห้องน้ำห้องนี้นะครับขนาด เมตรหกสิบคูณสองเมตรห้าสิบ ขนาดบ่ใหญ่บ่น้อยเป็นของแม่นี่สีงามงามอีหลีงามแบบผู้เฒ่านะเขาขอมาสะอาดสะอ้านเลยตั้งตั้งแต่พื้นนะพื้นแม่ก็มีแบบ แบบนี่กระเบื้องลายหินขัดนี่ เข้ามา อ่าเข้ามาข้างในโซนอาบข้างในโซนอาบนี่ติดถุงเท้าตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยด้วยนี่ไม่ได้โบเล่นนะครับนี่ติดอีหลี น้องบิ๊กนาจะจะเลือกให้แม่เพราะว่ากันลื่นกันลื่นต้องจะติดเลยติดถุงเท้าเลยนี่ อ่า อ่าติดอีหลี ผนังเป็นลายดอกไม้ คุมโทนตัดทองนิดหน่อยเออตัดทองนิดหน่อย งามอีหลีครับเรามีช่องสบู่ช่องสบู่หน้าช่องสบู่หลังแล้วก็มี อ่า ช่องฝ้าไฟซ่อนเด่นไฟซ่อน เฮ็ดให้สวยงามขึ้นห้องน้ำแม่หน้าเข่าอีหลีบ่ซื้อซะนอฟ้าหน้าเข้าจริงหน้าเข้าจริงอุปกรณ์เอียงเขามีให้หมดอันนี้ก็ถูกใจผมเนี่ย คันผมเฮ็ดผมก็จะเฮ็ดจังซี่แหละถูกใจอีหลีอันนี้ถูกใจอีหลีกระเบื้องก็งาม กระเบื้องแม่ก็งาม แล้วก็มีตัวนี้ของแม่เพื่อแม่เราปวดแข้งปวดขาเป็นบ่ล่ะนี่ เราของของคนคนคนแก่เออของคน ผู้ผู้เฒ่านะเอาไว้ จับย้ำลุกเนาะไป อ่า งามทุกของงามทุกของงามทุกของเดี๋ยวเดินชมกันนี่งามทุกของ เป็นไง งามอีหลีบ้านแม่งามอีหลีสมมติ เดินตามพี่มาฟ้าเดินตามพี่มาดูเหมือนแบบ เป็นเหมือนโรงแรมอ่ะเหมือนโรงแรมมึง โอ้ยงามงามงามผมบอกเลยบ้านแม่สวัสดิ์นี่ ภายในแม่เฮ็ดงามอีหลีคุ้มค่าอีหลี คุ้มค่ากับแม่ ยอมเสียส่วนต่างเนาะแม่มีส่วนต่างนะแต่ว่าบ้านแม่ก็น่าอยู่มากๆเลยผมบอกเลยบ้านแม่น่าอยู่มากไผเขามาเห็นเนี่ยอยากอยู่บ้านเราเลยมีคนมาเมืองหลายเลยเด้มีคนมาเมืองแล้วเอ้าผมวนให้วิ่งบ่ <laughs> ถ้าวิ่งบอกได้ผมพาเมืองความงามของแม่ซื้อบ้านแม่ซื้องามน่าอยู่อีหลีครับน่าอยู่อีหลีอันนี้เป็นห้องครัวไปเดี๋ยวผมพาเขาไปชมห้องครัว อ่า อันนี้เป็นห้องครัวเด้ห้องครัวแม่ ห้องครัวขนาดสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบ ผนังปูแบบแม่ได้นะแม่เนาะแม่นั่งยิ้มอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยอันนี้สามารถปูเอาแบบแม่ได้ อ่า คือเก่าละคือเก่าละ <laughs> มีซิ่งเขาแถมซิ่งให้ซิ่งสามเมตรอ่าซิ่งเขาถ้ายาวกว่าสามเมตรก็เขาก็ว่ากันไปเขาก็ว่ากันไปบ้านซิ่งเขาสามารถเลือกได้เขาสามารถเลือกได้แม่แม่นั่งยิ้มอยู่เด้แม่นั่งยิ้มอยู่โคมไฟแม่บอกว่ารีวิวให้แม่เนี่ย อ่างามป่ะแม่ ขันแม่ติดไฟจังซี่นี่เขาสิบ่ได้เฮ็ดกับเขาดอกเขาสีดิ่งแทนเขาสีดิ่งแล้วแบบนี้ ไฟ แม่ติดใส่สีวอร์มไว้โคมไฟแม่งามๆเนี่ยแม่บอกว่าเดียวไทยไทยโคมไฟให้แม่นะอ่ะแม่นั่งอยู่หั่นอ่ะ
ผนังห้องครัวมีส่วนต่างไหมครับ ปูเต็ม
มีคือเก่าอ่ะละลูกค้าเรารู้อยู่แล้ว บอกเยอะเขาก็จะด่ากูไงใช่ไหม <laughs> ก็บอกบ้างใช่ไหมว่าแม่ต้องบอกบ้างอ่าอันนี้เป็นคือเก่า ทำครัวทำอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ ออกมานี่เลย นี่เปิดออกมาจากของครัวแม่บอกว่า เดี๋ยวบอกเขามึงบันไดบ้านแม่ด้วยท่าน เจ้าสีเฮ็ดกับเขาแล้วเจ้าสีกลับบ้านเลยก็ได้หรือเจ้าสีไปล่างถ้วยซอยแม่อยู่ข้างหลังก็ได้บันไดมีทั้งหน้าทั้งหลังดูแม่หัวขวนดูแม่ขวนเอาเอาระเบียงเขาก่อนขนาดสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบมีระเบียงขางคือเก่าอ่ามันเป็น บ้านหลังนี้มันเป็น จังสี่อยู่แล้วมันสิมีระเบียงอยู่ข้างๆอยู่แล้วเนาะเห็นเนาะแม่เราก็นั่งหัวควนผมอยู่นี่แหละอันนี้เป็นราวสแตนเลสราวสแตนเลสเฮาแถมให้ไผสิลงหลังบ้านก็ได้แม่ต่อครัวไปให้แล้ว
ต่อครัวลาว
มันน้อยโพดได้แม่ครัวนี่ <laughs> มันน้อยโพด
มันว่าสิน้อยล่ะ
มันแม่นอยู่บ่ มันน้อยโพดมันต้องเฮ็ดต่อไปพุ่นน่ะ เฮ็ดคือลงทานนี่ก็ซั่น <laughs> แม่รู้บ่เฮ็ดบุญต่ออันนี้แม่เฮ็ดเป็นครัว อันนี้อาจอาจจะบ่ค่อยได้ใช้เนาะแม่เนาะขันงานหนักเขาก็ลงมาข้างล่างนี่ได้
ข้างล่าง
เนาะ
ย่านย่านเฮียนบ่สวยย่านควนถือเฮียน
ย่านควรถือเฮียนแม่อยู่กับผมได้อยู่ขันแม่เว้าควบกำจังซี่เอาอันนี้คือคือที่แม่อีก ที่แม่อีกกันว่าแม่
แม่น
เลื่อนหอบ่หรือว่าอย่างแม่ให้แม่หัว
เอาไว้ถ้าเฮ็ดอีกนั่นล่ะ
เอาไว้แต่เฮ็ดอีกเนาะแม่ผู้ใดมาขอเมืองบ้านแม่ได้ยืนบ่
ได้
อันผมผมบอกแล้วล่ะว่าถ้าใครจะมาดูบ้านห้องน้ำห้องนั้นน่ะงาม คันผู้สาวผู้ใดสิที่บ่มีแฟนน่ะอยากเมืองห้องน้ำก็ติดต่อน้องบิ๊กเลย นะแม่เนาะ
ห้องน้ำน้องบิ๊ก
เออดูยืนยิ้มข้างหลังยืนยิ้มข้างหลังยืนยิ้มข้างหลัง
ห้องน้ำผู้บ่าว
ว้าว เรา บ่มีแฟนโสดอยู่นะแม่เนาะ
โสด
อืมบ่อึดดอกขันเฮาสิเรื่องนั้นเนาะว่ากันไปละไปปิดคลิปเสร็จเรียบร้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับอ่ามือนี้มาชมบ้านงามที่มาสัมผัสแม่
ดีค่ะ
แม่สวัสดิ์ กับน้องยังกับแม่
น้องบิ๊ก
น้องบิ๊กกับน้องบิ๊กแม่สวัสดิ์กับน้องบิ๊กเขาอยู่ศิลานะแม่เนาะ
อยู่บ้านศิลานี่ล่ะ
อันนี้บ้านไผบ้านแม่หรือบ้านไผ
บ้านลูกชายบ้านแม่
บ้านแม่
<laughs> บ้านแม่นี่ละเฮ็ดให้ลูกเนาะให้ลูกกับหลานเนาะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวถามแม่ก่อนว่าแม่ไปเห็นผมมาจากไส
เห็นอยู่ในโทรศัพท์นั่นแหล้ว
โอ้ย บิ๊กเราเห็นอยู่ไส
ใน YouTube
YouTube เราเห็นอยู่ใน YouTube แม่เราเห็นอยู่ใน YouTube
บ่พูดแล้วว่าโทรศัพท์อย่างเดียวแล้วผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าแม่แม่เป็นจังได บ้านแม่เฮ็ดแล้วแล้วตอนนี้มัน
โอ้ยก็งามอะเนาะก็ถูกใจแล้วเนาะ
แม่คิดว่าอันที่เป็นหลังใหญ่ซ้ำนี่บ่
จักเอาโลด
ตอนตีพังตอนเฮ็ดแรกๆนี่แม่คิดว่าอันสิหลังใหญ่บ่
บ่
ฮะบิ๊ก
อันนี้ว่าหลังน้อย
หลังหน่อย
บิ๊กว่าน้อยเลย
โอ๊ยบ้าน
แม่มันคือ
ตอนตีผังมันหน่อย
เอาสามล้านซะแม่สิว่า <laughs> มันคือน้อยแต่แม่นบ่แม่ บัด
โอ้ย
บัดน้อยเฮ็ดขึ้นอีหลี บิ๊กไหนบิ๊กบิ๊กคิดไว้ว่ามันสิใหญ่ปานนี้บ่
ใหญ่
ตอนนี้ใหญ่กว่าเฮาคิดไว้
อัน อันว่าแม่แม่มันนะมาหลังน้อยแท้แม่บ้านเฮามาหลังน้อยแท้เพิ่นว่า
แม่นแม่น
บาดเฮ็ดขึ้นก็พอดีดีบ่ดีใหญ่กว่าที่เฮาคิดเนาะ
แม่น <laughs> ลึก
มันบ่ใหญ่กว่าที่เฮาคิด
มันน้อยแค่ข้างหน้าซื่อ
แม่ มันน้อยแค่ข้างหน้า ข้างในงามงาม ข้างในงามเลยเนาะแม่เนาะปานไปเที่ยว
โอ้ยก็งามแล้วเนาะ
ปานคาเฟ่เอาผมถามแม่เนี่ยว่าระหว่างที่เฮ็ดนี่แม่ย่านผู้รับเหมาหนีบ่
บ่แหล้ว
แม่บ่ได้ย่านเลยเพราะว่าปกติแล้วนะบิ๊กปกติแล้วอ่ะลูกจะเป็นคนเมืองไอ้หรืออ่า
บ่ อืม
ลูกจะเป็นคนเมืองแล้วก็ ส่งเงินมาให้แม่
เออ
แม่เฮ็ดจังซี่นะแม่เพิ่นก็ย้านทีมทีม
แม่น บ่ย้านดอก
แม่เป็นคนเมืองเองกันว่าล่ะแม่เป็นคนเมืองเองแม่ก็เลยสิสิฮู้จักอยู่ว่าการินรับบ้านอีหลีส่งบ้านอีหลี
เออ แม่น
แม่นบ่
แม่ก็เบิ่งแล้วก็อั่นลูกสาวที่เป็นหมอนั่นน่ะ
ครับ
หมู่โตไปเฮ็ดอยู่เลาะนั่นเลาะหม้องเพิ่นอยู่นั่น
บ้านอีหยังก่อขึ้นน่ะ
อยู่สีชมพู
โอ
แม่นบ้านอิหยังล่ะ
้ บ้านพี่พรทิพย์บ้านสีชมพูครับ
เออ ลูกก็ไปเป็นหมออยู่หั้นเป็นผอ.อยู่หั้น
อืม โอ้พี่แล้วพี่พี่หยังก่อนแม่พี่อุ้มแล้วก็เลย
พี่อุ้ม อืม
แล้วก็เห็นคือกันแล้วก็เมืองซอยแม่
เออไปเห็นบ้านอยู่
อ๋อ แม่เป็นยังไงเอาให้ให้แม่บอกก่อนว่าบ้านออกมาถือใจแม่บ่
<chuckles> ถูกใจตั่ว
แม่เลือกอีหยังน้ำเขา
เบิ่ง เลี้ยงหมดซุแนว
หรือคุณบิ๊กเลือกอย่างเดียว
นำกัน <chuckles> นำกัน
อืมหรือสิเอาอีกหลังนึงเลื่อนหอได้อยู่เด้นั่น
<chuckles>
ฮะ ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่นะแม่เนาะเออ
เออ เดี๋ยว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 ก็เป็นไปเรื่อยๆละ <chuckles>
ไปเรื่อยๆอันนี้ก็มีน้องบิ๊กอยู่กับแม่แล้วก็กับลูกชาย
เออกับแม่กับ กับลูกชายใหญ่
ครับเอาเรียบร้อยแม่ก็
อืมนั่นล่ะ <chuckles>
แม่ก็ติดตามแล้วติดตามมาดูเนี่ยแล้วแล้ว
โอ๊ยแต่หลายปีแล้วเป็นปีสองปีแล้วตั้งแต่โตไปเฮ็ดอยู่บ้านอั่น
แม่น
อิหยังหลังแรกๆแบบนี้
ครับ
อยู่อั่น
อยู่บันเดือ
เออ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 แม่น
อยู่บันเดือ เออ
<chuckles>
บ้านนี้แม่ก็แม่แม่ก็ติดตามแม่เมืองเองแล้วก็แม่ก็แล้วก็เลยบ่ย่านแล้วก็เลยส่วนหลายน่ะแม่จะบ่ได้เมือง อันลูกเป็นผู้เมืองทั้งเทื่อนั่นย่านผม
เออ อันนี้มีแต่แม่เบิ่งแม่บอกเขาเบิ่งเขาจั่งได้เบิ่งนำเขาเลยว่าโอ้อั่นบริษัทการีนี่ไปเฮ็ดอยู่บ้านนางอยู่ตั่วแม่ว่าซั้น
ครับ ครับ อืม
อั่นหมออุ้มนั่นน่ะ
ไทบ้านมีมาเมืองแล้วบ่
มีมี
ถูกใจบ่ถูกใจเขาบ่
มี อันสร้างว่าอั่นมาเบิ่งหลายแล้วก็มาขอเบอร์พร้อมก็เลยว่าเอาใบอันนั้นไว้แหน่เด้อใบนั่น
มีคนเขาสิติดต่อไปเฮ็ดบ้านจัดสรร
นั่นนั่นเฮ็ดบ้านจัดสรรแล้ว
<chuckles>
เฮ็ดบ้านจัดสรรแล้ว
อั่นก็เลยว่าเอาใบอันนั้นไว้แหน่เด้ออันที่ผ้านั่นน่ะสิเอามากางไว้ให้เพิ่นเบิ่งบ่ต้องได้ถามยากเบอร์โทรนั่นน่ะ
ครับ ครับ เป็นจั่งใดอันเขาเขามาเมืองเขาว่าจั่งใดแม่
เขาก็แม่บ่ได้อยู่มีแต่ช่าง
เขาว่าคือหลังใหญ่แท้
หลังใหญ่แท้
เออมามาขอเบิ่งกระเบื้องมาขอเบิ่งอันนั้นอันนี้
ก๊อปปี้นี่เด้ผู้ดีไซน์ผู้ออกแบบกระเบื้องคุณบิ๊กนี่เด้
มาขอเบิ่ง
เขาอยากได้แบบกระเบื้อง
โอ
มาเบิ่งกระเบื้องปูมาเบิ่งอิหยังนั่นน่ะมาเบิ่งอันนั้นนี่นั่นล่ะ
้ ข้างในก็งามเนาะแม่เนาะ
มาขอเบิ่งมีคนมาเบิ่งหลาย
อืม มีคนมาเมืองหลายน้ำหมู่นี่เขาก็มาเมืองหมดแล้วเนาะแม่เนาะเอา
เออมีคนมาเบิ่ง อืมแถวนี้มาเบิ่ง
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านแม่ฟ้าก็ครึ้มแล้ว เอาจังใดเดี๋ยวก็ขอให้แม่กับน้องบิ๊กสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีความสุขอยู่บ้านผมอย่า
เออสาธุสาธุอืม บุตโตก็ให้ร่ำให้รวยเด้อให้ร่ำให้รวยสาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อแม่เด้อ จักร้อยหลังนี่
<chuckles>
ปีหน้านี่เนาะเนาะสาธุขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบ้านแม่สวัสดิ์นะครับใครที่สนใจติดต่อจะสร้างบ้านก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์นะครับหรือว่าทักเข้าไปในเพจการินบ้านสวยก็ได้เนาะ บ้านแม่สวัสดิ์สองล้านสองแสนบาทเด้นี่บ่รวมส่วนต่างส่วนต่างของแม่แม่จัดหนักอีหลีแม่บอกว่าเฮ็ดบ้านอ่าเถื่อทั้งเถื่อเฮ็ดให้มันเต็มที่ไปเลย แม่ก็งามอีหลีงามอีหลีครับข้างในงามทั้งห้องครัวห้องรับแขกแม่งามหมดเลยเนาะใครสนใจกับเขามาเมืองบ้านแม่ได้ แล้วก็ติดต่อผมมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ไปเอาข้าสันเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวเขาไปชมหลังต่อไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ